เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้นะครับเดี๋ยวผม Kumpartv อีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมเราก็จะมาถ่ายคลิปรีวิวบ้าน Ep สองนะครับซึ่งจะเป็นยังไง ไปดูกันนี่นี่คือเออห้องอะไรก็ไม่รู้นะ ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้นะครับเดี๋ยวผม Kumpartv อีกแล้วนะครับผมเช้านี้นะครับเราก็จะมารีวิวบ้าน Ep สองอ๋อแม่ไม่มาเหรอ อ๋อ ฟังเสียงก่อน เออแม่ไม่มาครับ อ๋อแม่จะมาสองทุ่ม โอเคซึ่งเราจะมารีวิวรีโนเวทหลังบ้าน รีวิวหลังบ้านดิอ่ะซึ่งซึ่งหลังบ้านนี้ก็คือที่ทำงานพ่อเก่งนะครับ ก็ ก็มอเตอร์ไซค์อันนี้ก็เอาเอาไว้ให้เพื่อนพ่อเก่งดูนะครับเพื่อเพื่อนพ่อเก่งบอกว่า เฮ้ยมอเตอร์ไซค์นี่เท่อะ ขอขับไปหน่อยได้ไหมแต่ขับไม่ได้แล้วมันเสีย กีตาร์นี้ด้วยเช่นกันดีดก็ไม่ได้ แถมยังเสียอีก นี่ก็คือรูปภาพนะครับ <laughs> โอเคอันดับแรกนะครับ นั่นก็คือ จักรยานครับ จักรยาน แม่มาใครมาก็ไม่ อ๋อไม่มาครับโอเคเดี๋ยวขอไปสวัสดีแม่ไปหนึ่งนะครับ โอเคนะครับก็เมื่อกี้กล้องมันก็เปลี่ยนไปนะอ่าก็สวัสดีแม่เรียบร้อยแล้วครับโอเคซึ่งโอ้อะไร อ่ะซึ่งอันนี้ก็คือที่ ที่นั่งนะครับนี่นั่งให้ดูเลยโอ้ย แต่แต่นั่งก็ระวัดระวังด้วยนะจึ๊บคงเคคงเค ไม่รู้ว่าคงเคเออ ก็ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่ามัน มันคือเสียงอะไรแมวอยู่บนหลังคาแมว แมวเหรอ โอเค ว้ายหอยทาก ทุกคนหอยทาก โอเคหอยทากพ่อครับหอยทาก หอยทาก โอ้ยจิ๊บจิ๊บจิ๊บอ่าตัวรองเท้าให้ดีๆมันก็อาจจะมีหอยทาก เนี่ยเห็นหอยทากไหม หอยทากตอนนั้น โอเค อืดจึ๊บจึ๊บอืด โอ้โหหอยทากขอไปหน่อยนะเพื่อน ได้เลยเพื่อนยา โอเคซึ่งที่นี่ก็มีหอยทากเยอะมากเลยนะครับเปิดไฟฉายแป๊บหนึ่ง นี่ไฟฉาย พ่อครับที่นี่มีหอยทากเยอะมากเลยใช่ไหมครับ อ๋อ พ่อเก่งก็จะเอาไฟอยู่ในห้องเก็บของนะครับไฟอยู่ตรงห้องเก็บของผู้ผิดอ่ะซึ่งเราก็จะมาดูในห้องเก็บของเลยอ่ะสวัสดีเพื่อนย่า สวัสดีเพื่อนย่าอีกคนนึง โอเคไปทางนี้ เพราะทางนั้นไปยากมี มีเออหอยทาก โอเค โอเค ไป ไปกันเลย โอเค นี่ก็เชื่อมต่อจากห้องเก็บของครับห้องนี้ก็ถ่ายคลิป ป้าครับเห็นคุณพาไหม อุ้ยเดี๋ยวเปิดหน้าต่างกันนิดจะโอ้โหเปิดเปิดได้แรงมาก โอเคโอ้ย ไอ้หน้าต่างกลับมาก่อน โอเคซึ่งถ่ายต่อมือนะครับ นี่ นี่ครับป้าเก๋ โอเคไปไปหลังบ้านต่อ อือจุ๊บเออ ขี่รถนี้กันเลยนะครับไม่ใช่ โอเค ยังเคยอยู่ เออเดี๋ยวให้นินนินไปไหมนินนินอยากไปไหมไม่อยากไปอ่ะไปคนเดียวเลยนินนินกว่าคนแมลงสาบเยอะมากไม่ใช่หอยทากเยอะมากเลยนะ เนี่ยไปบ้านนะนินนินไม่อยากไปเกลียด เกลียด โอเค ก็โน้ต นี่เพิ่งมาใหม่ตอนเมื่อวาน โอเค ไป ไปต่อโหขี้หมูเหม็น โอเค หลัง นี่ หลังบ้านนี้ก็เชื่อมต่อกับเจ้า เจ้าทางนั้นนะเดี๋ยวผมโชว์ให้ดู จึ๊บอ่านี่ก็เชื่อมต่อทางนี้นะแต่อย่าเข้าไปเลยจะแตงไปกลับไปที่เดิมดีกว่า โอเคเสร็จแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายถามว่าปิดหน้าทำไมอ๋อหน้าไม่หลอก